FIFA 555 เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกท่านนะครับอยู่ในเกม FIFA 20 นะครับผมเปยนาเวงนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล ยูโรป้าลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผม เป็นการพบกันระหว่าง แอลเอเอสเค ลินนะครับเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็ คืนวันพฤหัสที่ 12 มีนาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน 55 นาทีนะครับผมว่า 00.55 น.นะครับผมเพื่อนสามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับให้เสียงภาษาไทยโดยเป้ยนาเวงนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วย นะครับผมและนี่คือรายชื่อครับผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านครับ แอลเอเอสเค ลินนะครับผมมาในระบบ3-4-3 นะครับผม เป็นทีมจากประเทศออสเตรียนะครับ ซึ่งนัดนี้ก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะฮะแมนยูครับออกไปเยือนก่อนนะครับส่วนแมตช์หน้าก็เป็นแมนยูครับเปิดบ้าน เจอกับ แอลเอเอสเค ลินฮะ แมนยูครับวันนี้มาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ยังไม่กดติดตามช่อง NAWENG ROVER ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม วันนี้ครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมถ้าผมบรรยายชื่อเพลงของทางฝั่ง แอลเอเอสเค ลินผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะฮะ เอาละครับผมเกมยูโรป้าลีกครับรอบ16ทีมสุดท้ายนัดแรกครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับ แอลเอเอสเค ลินนะฮะ เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านครับมาในชุดเสื้อสีขาวนะครับกางเกงสีขาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนทางแมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีดำนะครับกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม ชื่อทีมนี้นะครับ แอลเอเอสเค ลินนี่ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นตาทีมนี้เท่าไหร่ครับ เป็นทีมจากลีกออสเตรียนะครับผม เอาครับจังหวะนี้ครับแมนยูทำเกมขึ้นมาบอลที่เฟส ให้ที่บิซาก้า กระชากหลบหนึ่งเปิดเข้ามาลูกนี้สวนลูกนี้โอ้โหไม่เข้าแม่ จังหวะทักทายแรกของทางทีมเยือนครับปีศาจแดงครับแม็กโทมิเน่กดด้วยซ้ายแต่บอลไม่ตรงกรอบนะแม่ ผู้รักษาประตูครับ รับบอลปิ้นออกมาฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ลูกตั้งเตะครับของทางลิน แอลเอเอสเค กันครับเรียกตัวย่อแล้วกันนะฮะ พาบอลขึ้นมาครับทีมเจ้าบ้าน โยนยาวลูกนี้ด้านขวาไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กควายฮะ บอลอยู่ที่มาซิยาว มาซิยาวให้ที่กินวูดคืนมาซิยาวกินวูดครับมีตัวเติมครับแม่ให้มาที่เฟสเฟสคืน กินวูดมาซิยาวกินวูดนะครับมาที่เฟอร์นันส์ยิงลูกนี้ครับแม่ติดเพลงของทาง LASK นะครับผม ก่อนอื่นครับก็ขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมเว็บ FIFA 555 นะครับเว็บฟุตบอลที่สุดในตอนนี้นะครับมีความมั่นคงฝากถอนบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาครับมาดูที่เกมกันต่อนะฮะผมก็ ไม่กล้าอ่านชื่อไปทางฝั่งทีมเจ้าบ้านกลัวอ่านผิดนะครับสำหรับเพื่อนไหนที่ทราบชื่อทราบข้อมูลยังไงก็ สามารถคอมเมนต์บอลเข้ามาได้นะครับผม ลูกทุ่มของเจ้าบ้านนะครับ ทำเกมขึ้นมาตรงกลางนะฮะ บอลที่หมายเลข8ครับโยนนั้นซ้ายลูกนี้ไม่ถึงครับติดทางบิสก้าแต่เก็บแถว2ได้ครับ LASK จิ้มด้านซ้ายตรงนี้ครับบิสก้าตัดบอลได้ครั้งหนึ่ง เดกาฮะให้มาที่ชอ เฟรสแม็กควายครับในที่ชอวางยาวมาเป้าหมายไม่ถึงนะฮะแม่ ติดเรื่องของทางเจ้าบ้านฮะ เพื่อนๆก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้ครับผมเชื่อว่าแมตช์นี้แมนยูน่าจะคว้าชัยกลับบ้านได้ครับ แล้วก็รอเปิดบ้านอัดผู้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนสกอร์เป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับเอาครับบิซาก้าเติมเกมมาจังหวะนี้ ข้างในครับมีมาซียาครับบิซาก้าไหลเข้ามามาซียาวยิงลูกนี้แต่ผู้ตัดสินน่าจะยกธงล้ำหน้านะครับ ดูจากลายวิ่งของมาซียาครับเนี่ยครับ มันเหลื่อมๆมานิดหน่อยโอ้โหไม่นิดหน่อยครับแม่ ถือว่าล้ำเยอะครับจังหวะนี้ ลุ้นเตะครั้งหนึ่งครับ LASK เตะยาวขึ้นมา เป็นบอลของเจ้าบ้านนะฮะ ฮอลแลนด์ครับวางยาวด้านซ้ายลูกนี้ไม่ทันนะครับ เป็นลูกทุ่มของแมนยูนะครับผม บิซาก้าฮะ ทุ่มมาที่มาติด ลูกนี้มาติดแม่ ให้คืนทางบิซาก้าแรงไปหน่อยครับนี้บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเจ้าบ้านนะครับ เฟเซอร์ครับทุ่มมา เลนเนอร์ ครับเล่นกับเพื่อน LASK เปิดลูกนี้มาโอ้โหลูกชอมงไว้ได้ เอาครับมาซิยาตามมาเก็บบอลได้ครับวันนี้จะสวนกลับเร็วหรือเปล่า มาซิยาครับมีพื้นที่ยาวๆครับมาซิยาวยังไง มาซิยาครับ ลูกนี้โดนจิ้มไว้ได้ครับแต่ยังบังไว้ได้อยู่จะเปิดลูกนี้ติดบล็อกนะโอ้โห ถือว่าเจ้าบ้านนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับแม่ถึงจะเป็นรองก็สู้ใจสุดฤทธิ์นะครับสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับนี้ คอสเข้ามาครับ DKR ครับออกมาคว้าบอลไว้ได้นะครับผม เพื่อนคนไหนครับที่สนใจเรื่องเกมกีฬาครับก็อย่าลืมคิดถึง FIFA 55 นะครับผม เอาครับมาติดให้มาที่บูโน่ เฟอร์นันด์นะครับ มาติดยกนั้นซ้ายที่ลูกชอจิ้มเข้ากลางที่มาซิยาว เป็นช่องครับไม่ให้มาที่กินวูด บูโน่กดด้วยซ้ายแต่ผู้ตัดสินครับน่าจะ เป่าให้เป็นลูกฟาวของทางทีมเยือนนะฮะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะครับยังไม่มีสกอร์นะตอนนี้ ฟิลิโปวิชนะครับโอ้โหเซนเตอร์ของทาง LASK ลินนะฮะ ฟิลิโปวิชนะครับผม โดนใบเหลืองไปจังหวะนี้ครับ ลูกฟรีคิกของแมนยูครับ บูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ อยู่ที่บอลครับตอนนี้ แมนยูเขาจะเล่นยังไงฮะบรูโน่ยังไงจังหวะนี้วิ่งมากดที่บอลปั่นเน้นๆวันนี้วันไลฟ์โอ้โห วันนี้วันพฤหัสนะครับแต่บอลชนเสานะครับโอ้โห เจ้าบ้านครับยังมีโชคครับจังหวะนี้เอาครับตอกโซนมาที่มาซิยาว ให้มาขวาสุดที่บีสกาคอสลูกนี้มาแต่บอลติดเพื่อนของทาง LASK ครับออกหลังฮะ เป็นลูกเตะมุมของทางทีมเยือน เล่นสั้นแล้วครับบูโน่ครับ บูโน่ยังไงจังหวะนี้ยกมาแม่ติดเพื่อนของ เจ้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลูกเตะมุมครั้งที่2นะครับจังหวะ เล่นสั้นหรือเปล่าครับตรงดูว่าแมนยูจะมาสูตรไหน เฟอร์นันเดสครับโอเคแบบเป็นเฟอร์มานนะครับ ยังไม่ยิงครับให้มาที่เฟรด บูโน่เปิดมาเสาสองขึ้นโมงครับตรงนี้ โอซินครับยังให้เป็นลูกเตะมุมของทางทีมเยือนนะตอนนี้ครับ บอลยังไม่ไปนะครับยังอยู่บริเวณแถวนี้ครับบอล เฟอร์นันด์ครับเปิดมายังไงแถวสองกดด้วยซ้ายโอ้โหบอลมันเหินข้ามคานออกไปครับ กินวูดนะฮะซัดจังหวะนี้ นี่ครับ บอลมันเหินข้ามคานไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะครับ การจำลองแมตช์ฟุตบอลยูโรป้าลีกครับรอบสู่ที่สุดท้ายนัดแรกครับระหว่าง LASK ลินกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผมนี่เป็นการรับชมก่อนการแข่งขันจริงนะครับ มาดูว่าคู่นี้จะเป็นยังไงฮะเฟรดครับพาบอลจี้ขึ้นมาให้ที่มาซิยาวกินวูด บูโน่จี้มาที่มาซิยาวถึงเส้นหลังยังไงครับเปิดเข้ามาเสาสองไม่มีใครครับ เป็นทางกองหลังของเจ้าถิ่นนะครับมงทิ้งออกหลังไว้ก่อนนะครับ แมนยูครับได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับเปลี่ยนสูตรครับ เฟสเปิดมาเสาสองลูกนี้แม่ไม่มีอะไรครับบอลลึกไปหน่อยนะฮะ แต่แมนยูยังได้นะครับตอนนี้ แม็กโทมิเน่ฮะ ทุ่มมาที่บูโน่มาซิยาวเปิดมาแสลบเพลนของเจ้าบ้านกินวูดไหลมาติดกดด้วยซ้ายแม่ยังเซฟไว้ได้ผมโอ้โห ยังครับยัง 0-0 อยู่นะฮะเนี่ยจังหวะไหลมา ซ้ายเน้นๆครับโอ้โห เกือบไปครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะฮะของแมนยู บูโน่เปิดมาเสาแรกครับแถว2แมนยูเก็บได้เฟรดทำบอลเสียไปเองครับ เจ้าบ้านครับเตะสาดทิ้งขึ้นหน้ามา บิสกาครับมงมาที่ลูกช่อแต่ผู้ตัดสินครับปอนวิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ การจำลองแมตช์ครับระหว่าง LASK ลินครับกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับจบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้ครับ สถิติภาพรวมในครึ่งแรกครับ ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำผลงานได้ดีกว่าครับของบอลเยอะกว่าครับมีโอกาส ยิงถึง5ครั้งครับแต่ยังไม่เป็นประตูนะครับผม ต้องรอลุ้นดูครึ่งหลังครับว่า โอเล่กุนนาโซชานี่จะมีการแก้เกมอย่างไรในครึ่งหลังนะ เอาครับเจ้าบ้านครับ พาบอลขึ้นมาด้านขวา จ่ายลูกนี้มาครับ ถึงเส้นหลังครับเปิดเข้ามาเสาสองไม่มีใครตบเข้ากลางโอ้โหลูกนี้แม่ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้ นี่ครับลูกนี้ครับ แต่น่าจะเป็นลูกล้ำหน้านะครับลูกนี้แม่ น่าเสียดายนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดกีอาฮะเตะสัตว์ยาวขึ้นมา บอลอยู่ที่ทางของเจ้าบ้านฮะ บอลทางซ้ายเลนเนอร์โยกเข้าในมาจังหวะนี้ กดตุยซ้ายติดบล็อกของเดลอฟครับเตะ สาดยาวขึ้นมา เอาครับช่วงต้นครึ่งหลังนี้เป็นทางเจ้าบ้านครับ ทำเกมได้ดีกว่าครับช่วงนี้ บอลทางซ้ายฮะ ไหลตามช่องลูกนี้มาครับเดกอาออกมาขวาบอลไม่ได้ฮะ แล้วก็ยังไง ครับเลนสั้นฮะให้ที่แม็กควาย แฮร์รี่แม็กควายครับมาที่เฟรดมาซิยาวคืนเฟรดจังหวะนี้ครับเอาครับ มีความเร็วครับเฟรด แต่ต้องวนหาเพื่อนก่อนนะจังหวะนี้เปิดเข้ามานี่โอ้โหลึกไปหน่อยนะครับแม่ ตอนนี้ครับเกมลุกของแมนยูนี่รู้สึกว่าจะตื้อๆไปเฉยๆแล้วตอนนี้ครับ โอ้โห เอาละครับเพื่อนๆคนไหนครับที่นึกถึงกีฬานะครับขอให้นึกถึง FIFA 555 นะครับมีความมั่นคงนะครับผมฝากถอนเร็วนะครับผมสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮอลแลนด์ครับเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาไว้ก่อนอ้าวครับเจ้านี้แม่แม็กควายเกือบพลาดเองนะฮะ บิสก้าเล่นกับมาติดตั้งใหม่ที่แม็กควาย บิสก้า แม็กโทมิเน่ฮะ ทีมเข้ากลางที่บูโน่เฟอร์นันด์ กินวูดนะครับจะวันทูกับกินวูดหรือเปล่ามาซิยาวกินวูดไหลมาแม่ย้อนหลังทางบูโน่นะฮะ โอ้โห วันนี้ครับแนวรับของทางเจ้าบ้านนี่ยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะสวนกลับของทางเจ้าบ้าน LASK เคลินนะฮะบอลขึ้นด้านขวาแต่ว่าลูกชอครับ จิ้มบอลไว้ได้ครับตอนนี้บอลอยู่ที่ทางมาซิยาว ให้มาที่แบ็กโทมิเน่กินวูดนะฮะ กินวูดแม็กโทขวาเติมครับไม่ให้ครับตั้งใหม่ที่มาติด ยังไงครับ มาติด กินวูด บูโน่มาที่บิสก้าถึงเส้นหลังไม่ได้เปิดจังหวะนี้แม่ แมนยูครับเล่นหลายจังหวะไปหน่อยนะครับผม นึกถึงฟุตบอลอย่าลืมนึกถึงFIFA 555นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะ เอาจังหวะนี้ครับ บอลเข้าทางเจ้าบ้านแม่แต่ผู้เสียเป่าย้อนหลังให้จังหวะนี้ บิซากาโดนใบเหลืองด้วยนะครับ อารอนวานบิซากาฮะ โอ้แต่เสื้อแข่งของทางเจ้าบ้านถือว่าสวยนะผมว่านะ ครับแมนยูครับถอดมาติดออครับแล้วก็ส่งทางมาต้าลงมานะฮะ จังหวะฟรีคิกครับ ของทางเจ้าบ้านครับเปิดลูกนี้มาไม่มีอะไรครับนี้ บอลมันลึกไปหน่อยนะฮะ ตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง15นาทีนะตอนนี้ คู่นี้ครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผม มาต้าเล่นกับบูโน่เฟอร์นันด์ไหลด้านซ้ายที่ชอ ครับแม่บอลเกือบออกข้างครับ บอลอยู่ที่มาซิยาวตอกส้นมาที่กินวูดป้ายทางด้านซ้ายที่ลูกชอ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหเข้าไม่ถึงบอลนะแม่ เล่นของทางเลนเนอร์เล่นของทางเจ้าบ้านเขาต้องเตะทิ้งออกข้างไว้ก่อนนะครับ เอาครับเจ้าบ้านเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้ ลูกทุ่มครับแมนยู กินวูดจะเปิดตรงนี้ติดเปิดอีกครั้งก็ติดนะครับอย่างได้ลูกเตะมุมนะครับ เฟรดครับรับหน้าที่เปิดลูกเตะมุม เปิดมากลางประตูครับแม่น่าจะได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับแมนยู เอาครับ เปลี่ยนตัวอีกคนนึงนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านครับ ตอนนี้ทีมเยือนนี่เปลี่ยนแค่คนเดียวเองนะฮะตอนนี้ โซชาครับยังนิ่งครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะฮะ เฟรดเปิดมาลูกนี้ยังไงครับแม่แถวสอง บอลอยู่ที่ชอไขว้มาที่แม็กโทมิเนตัด cut back มายิงด้วยซ้ายติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับยังได้อยู่ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโกล เอาจนได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกนำครับ1-0จากการยิงของมาซิยาวนะครับแม่ ลูกมันขุกขิกอยู่หน้าบริเวณกรอบเขตโทษของทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ค่อนข้างนานนะ จนมาโดนจังหวะนี้ครับโอ้โหแต่ก็เกือบไม่เข้านะแม่ บอลนี่โดนเสาในก็เด้งเข้าประตูนะครับถือว่า ยิงได้ดีครับจังหวะนี้ มาซิยาวครับ โอ้โหแล้วมันประตูช่วง ท้ายเกมด้วยครับตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง10 นาทีเท่านั้นนะตอนนี้ เอาตอนนี้ครับเจ้าบ้านนี่อยู่ไม่ได้นะครับต้องเร่งเกมแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าเสียประตูในบ้านด้วยนะครับ กดอเวโกนี่ทำหลายทีน้ำตาตกมาแล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องเอาลูกหนึ่งมาก่อนสำหรับเจ้าบ้านครับตอนนี้ แล้วก็จะโดนลูกสองแล้วกันครับถ้าลูกสองมานี่โอ้โห งานงอกแน่นอนนะเฟสโดนตัดบอลได้ครับเอาครับ LA เอ็กซ์ลิน ฮอลแลนด์ วางด้านซ้ายลูกนี้ยังไงครับมาตามมาสกัดบอลไว้ได้ครับแต่ลูกนี้ น่าจะล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ นี่ครับโอ้โหต้องชมมาต้าครับโอ้โหลงมาไล่บอลถึงแบบ มาไล่แทนบิสก้าเลยครับแม่มาต้า ถือว่าขยันนะครับขยัน แมนยูเตะสาดยาวขึ้นมากินวูดเก็บบอลได้ฮะ กินวูดใช้ตัวบัง มาที่แม็กโทที่เฟรด ล็อกเข้าในให้ที่มาต้า มาที่ชอคืนเฟสมาซิยาวกดเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโกล เอาแล้วครับ แมนยูครับออกนำ2 ประตูต่อ0จากเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับอองโทนี่มาซิยาว โอ้บัตรจะได้นี่มารวดๆเลยสำหรับแมนยูแม่ครับล็อกเข้าขวากดไปที่เสาแรกเรียบร้อยครับ2-0ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคู่นี้คู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนที่รับชมแล้วก็ อย่าลืมทราบผลสกอร์ไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้โหโดนลูกสองนี่แทบจะ แก้ตัวลำบากครับ เจ้าบ้าน กรรมการทดครบ3ทีเอาแล้วครับผู้ตัดสินปอนนวิดเวลาการแข่งขันนะครับ การจำลองแมตช์ครับยูโรป้าลีกครับรอบ16ทีมสุดท้ายนัดแรกครับแมนยูกับ LASK นะครับ แมนยูเอาชนะด้วยสกอร์2-0นะครับผม รอลุ้นนัดหน้าที่บ้านแมนยูนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
FIFA 555 เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ